ฝันว่าฟันหลุด ฟันหัก ฟันแตก มีความหมายว่าอย่างไร โบราณเชื่อว่าการฝันว่าฟันหลุดจะมีความหมายไม่ค่อยดี มักเกี่ยวข้องกับการสูญเสียของรัก และความเจ็บป่วยของผู้ใหญ่ในบ้าน แต่จริงๆ แล้วคำทำนายก็มีความแตกต่างกันออกไปทั้งดี ร้าย ขึ้นอยู่กับลักษณะของความฝัน เช่น ฟันซี่บนหลุด ฟันซี่ล่างหลุด หรือแม้กระทั่งฟันแตกเป็นต้น โดยสามารถทำนายความฝันที่เกี่ยวข้องได้ ดังนี้ฝันว่าฟันหลุด ทำนายว่าให้ระวังเรื่องการพลัดพราก ระวังเสียทรัพย์ ปัญหาความขัดแย้งกับคนรอบข้าง คนในครอบครัวญาติผู้ใหญ่ หรือคนรู้จัก จะมีปัญหาด้านสุขภาพเจ็บป่วยไปจนถึงเสียชีวิต หากฟันซี่บนหลุดมักเกี่ยวข้องกับฝ่ายบิดา หากฟันซี่ล่างหลุดมักเกี่ยวกับฝ่ายมารดา ควรไปทำบุญ อุทิศส่วนกุศล ถวายสังฆทาน เจริญสมาธิ เพื่อความสบายใจ และผ่อนหนักให้เป็นเบาฝันว่าฟันหักหลายซี่ทำนายว่า ให้ระวังศัตรู หรือโจรหมายปองร้าย ควรหลีกเลี่ยงเส้นทางเปลี่ยว หรือการเดินทางกลับมืดค่ำเพียงลำพังฝันว่าฟันบนหลุดหนึ่งซี่ทำนายว่า ช่วงนี้ควรประหยัดค่าใช้จ่าย ระวังการโดนนินทาว่าร้าย คนอายุน้อยกว่าจะนำปัญหามาให้ แต่เรื่องการงานมีข่าวดีได้เลื่อนตำแหน่งฝันว่าฟันล่างหลุดหนึ่งซี่ทำนายว่า หากทะเลาะกับคนรัก มีโอกาสได้กลับมาคืนดีกัน ได้พบเพื่อนใหม่ๆ ช่วงนี้อาจมีคนมาขอหยิบยืมเงินฝันว่าฟันหลุดสองซี่ทำนายว่าการฝันเช่นนี้จะมีความหมายเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ หากฟันที่หลุดเป็นสองซี่ล่าง จะมีคนอายุมากกว่ามาหลงรัก หากฟันที่หลุดเป็นสองซี่บนให้ระวังมีปัญหาปากเสียงกับคนรัก ฝันว่าฟันหลุดสามซี่ทำนายว่าเป็นความฝันที่ดี คนโสดจะเนื้อหอมเป็นพิเศษ มีคนมารุมจีบมากมาย และอาจได้รับโชคลาภจากผู้ใหญ่ฝันว่าฟันร่วงเกือบหมดปากทำนายว่า ใครที่ประกอบทำธุรกิจ มีเกณฑ์จะได้กำไรจากการค้าขาย และการลงทุนฝันว่าฟันแตกทำนายว่า การฝันว่าตนเองฟันแตก ฟันหักหรือฟันร่วงจะเกี่ยวข้องกับการเสียเงินทองทรัพย์สินและบุคคลอันเป็นที่รัก ควรระมัดระวังดูแลเอาใจใส่ผู้ใหญ่ในบ้านเป็นพิเศษอย่างไรก็ตาม การทำนายเรื่องฝันว่าฟันหลุด เป็นเพียงความเชื่อที่เล่าสืบต่อกันมา ไม่ได้มีข้อพิสูจน์ที่แน่ชัด หากใครได้รับคำทำนายในเชิงลบก็ให้ถือเสียว่าเป็นการเตือนสติให้เราใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท อีกทั้งยังเป็นโอกาสที่ดีในการหาเวลาว่างไปทำบุญทำทาน อุทิศส่วนกุศล รวมถึงเจริญสติปัญญาเพื่อสร้างกุศล และทำให้รู้สึกสบายใจมากนอ สบายใจมากนอ สบายใจมาก